คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.คุณผู้ชมครับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของนักบุกเบิกในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่หาแหล่งน้ำมันเพื่อให้คนในประเทศได้ใช้ประโยชน์เท่านั้นแล้วนะครับเพราะนักบุกเบิกแหล่งพลังงานของไทยได้ดูแลชุมชนรอบข้างให้เติบโตไปพร้อมๆกันด้วยภายใต้แนวคิดจากทรัพย์ในดินสู่ศิลป์ทางปัญญารักษาสิ่งแวดล้อมและหนึ่งในกิจกรรมเพื่อชุมชนรอบบ่อน้ำมันคือโครงการมินิฟาร์มหรือฟาร์มขนาดเล็กที่ดำเนินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้นักเรียนรู้จักการดูแลบริหารจัดการเพื่อเป็นอาหารกลางวันและเป็นรายได้เสริมทั้งเพาะเห็ดปลูกผักเลี้ยงกบซึ่งถือเป็นการสร้างความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชุมชนครับ
ก็ช่วยกันปลูกผักไว้เป็นอาหารของโรงเรียนและไปจำหน่ายได้ค่ะ เห็ดนี่ก็เราก็ต้องเลี้ยงดูอย่างเคร่งครัดอะค่ะ ต้องระมัดระวังอย่าให้มันมดขึ้น มันจะทำให้เสียหาย ถุงละห้าสิบบาทค่ะ ก็ขายทั่วๆไปอะค่ะ ก็มาเป็นทุนการศึกษาเป็นเพื่อทุนซื้อเชื้อเห็ดอะค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้โอกาสนักเรียนได้มีกิจกรรมต่างๆขึ้นค่ะ
ดีใจครับดีใจเพราะว่าเป็นการให้โอกาสกับนักเรียน นักเรียนจะได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันหนึ่งมีความขยันสองประหยัด ประการต่อมาก็คือมีความอดทน และก็เรียนรู้การทำงานระหว่างเพื่อนร่วมงานด้วยกันทำงานอย่างมีความสุขครับให้ปตท.สผ.ได้มีความภาคภูมิใจ ในกิจกรรมที่ทำเพื่อสังคมอันนี้หากว่าได้แพร่ขยายไปโรงเรียนอื่นก็จะเป็นบุญกุศลกับสังคมครับ
ยี่สิบห้า ปี ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมนักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย